สวัสดีครับ มาพ้อกับสองเกลอส่อ channel อีกแล้วครับมื้อนี้สิพามาเก็บโจดครับ แนะนำตัวครับนี่ แอลซ้อยตันครับ
ผมแอลซ้อยมืดครับ มื้อนี้ผมจะเอาเต็มสอบครับ นี่ผมลางานมาโดยเฉพาะมื้อนี้
นอนนอนหน้าว่าจังไหนมื้อนี้
นอนนอนหน้าครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะเอาให้มันล้นตาเลยครับมื้อนี้
ผมสันต้นตอกับบ่ยอมแพ้กันครับ นี่คือคลองสองขึ้นไปหม่องอันน้ำตก มีน้ำตกพอเขาเดี๋ยวบัดนี้ก็สิไปกันนี่มี อันเต้ เต้ เต้ มาแนะนำตัวได้นี่ นี่ นี่เต้
วันนี้ก็คักคือกัน
ได้รับเชิญนี่ นี่มื้อนี้สิเอาให้เต็มสอบเหมือนกันได้วะ เออ นั่น นั่น มันปนกกัน โอ้ เสบียงมาเต็มแล้ว มีแต่ขนมเต็มเลย
แต่ว่าประเดิมแล้วครับนี่ ได้เห็ดดอกหนึ่งแล้ว
ประเดิมมาแล้วครับนี่ครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก
มานี่ไป ไป วันนี้สิได้เต็มสอบไปเริ่มกันเลยครับ บ่วันนี้ ไป
ลุย ลุย
ไป
นี่ครับ
เป็นจังไหน มีบ่
หน่อไม้ป่านี่เป็นจังซี่ครับนี่ หน่อไม้ป่าเขาเอิ้นอิหยังก็หน่อโจดบ่ครับ
อ๋อ นี่แหละหน่อโจด
เห็นวะ ผีบังตาเขาบ่วะ
จักแล้ว ผมใส่คาถาเบิกป่าตัวครับ
นี่
ใส่คาถา
นี่นอนหน้าครับนี่ เอาหาขาเอาเลย
จุ่มเลย โอ้ย ยังวะ มันจะจุ่มมาเลย
โอ้ เพิ่นนี่
หักโป๊ะๆเลยครับนี่
สุดยอดอีหลีวะ
พอเดี๋ยวเบิ่ง
นี่ครับ โอ้ หักโป๊ะๆเลยครับ
มันอยู่จังซี่ครับ โอ้
นี่บ่นอน
นี่ครับ ของแซ่บครับ ของแซ่บ
นี่นอนหนึ่งข้างนอกนี่
ผม
พูดนะครับ
ตาบ่ดีครับ แต่ว่านอนหน้านี่สุดยอดครับ ทางหากินนี่
พี่ครับ นอหนึ่งครับ กำลังพ้นจากดินครับ
ฉายากบดับเหรอครับ
พี่ครับ พี่
บ่ได้ว่าตาโจด โอ้
มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ พี่ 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 บ่ได้ตั๋วหรอกครับ พี่ พี่ ออกจากดินใหม่ๆเลยครับ พี่ พี่
น่าหาท่านนอนยาวๆ
โอ้ย พี่ไหมครับ โอ้ย ผมเล่นแต่นอดินแล้วครับ
โอ้ หลายอีหลีครับ
หลายครับ
กำลังออกครับ
กำลังออกเลยครับนี่ โอ้ ตาย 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 บ่ยังอีกบ่ครับอยู่ โอ้
เบิดแล้วอันบ่ตอนี่
ได้ครับ 10 บาทครับนี่
โอ้
โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
กอเดียวนี่บ่
กอเดียวนี่ครับ
ไปต่อครับ ไปต่อ
โอ้ ยังอีกกอหนึ่งอยู่ครับนี่ พี่ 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 รีอยู่พี่ครับ
โอ้ มันรีบ่
โอ้ มันรีอยู่พี่ครับ พี่ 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 อีหลีครับ นี่ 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 หาไก่ฟังเลยครับ พวกน่ะ เอ
โอเคครับ ไปต่อครับ
พ่อสาวเลี้ยงงัวเพิ่น สิมาถามทางเพิ่น อันต้นยังไงดีวะ ต้นน้องเนาะ อันอ่างหม่องเขาโดดน้ำ น้ำมันมีหัวสร้างหัวนั่นอยู่ไสอ่าง
อยู่ขึ้นไปนี่คราวเดียวจ้ะ กัน
บ่
เรื่องห้อมนี่ล่ะ ไปห้อมนี่ล่ะ ห้อมโจดห้อมหยังนี่ล่ะ
บ่ ปันว่าน้ำไหลลงมานี่บ่
แม่น น้ำไหลมาคลองสี่
โอ้
ถ้าสิหาย ถ้าบ่อยากให้มันลงก็คือตามน้ำหอมเด้อ เจ้าสิหลงป่า
ขอบคุณหลายๆเด้อ บ่เดียวงัวผู้เดียวบ่ย่านบ่
บ่ย่านนี่สมุนนี่
โอ้ย แม่นเลย แม่นมีทหารหลายเลย
เอา
โอ้ ได้ได้ เดี๋ยวจะไปหาโจดต่อกันบ๊ายบาย เออ ไปนำงัวซะเจ้า
สันต้นตอคือบอกว่าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเก่า คือว่าตะกี้เอาผ้ามัดตายังบ่หลงเขาไปถามเพิ่นให้หยัง
แล้วก็ไม่มันขึ้นเรื่อย
โอ้ย
เริ่ม
คุยตัวเว้าอยู่นี่
ถ้าผมมาพ้อผู้สาวเลี้ยงงัว โอ้ย นี่เลยมาพ้ออ่าง ไปแล้วหาเก็บโจดต่อเฮา
คิวแอลซ้อยมืดล่ะครับ เป็นจังไดครับ เบิ่งครับ
ผมอ่ะ
โอ้ พอได้อยู่แม่นบ่
โอ้ย ออกจากบ่เคยมานาเทียเลยนี่ ว่าเขาเทียเลยนี่
เพิ่งมาบ่
ว้าย เทียแรกเลยครับนี่
โอ้ มีแต่หน่อยาวๆครับ เพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาครับ ว้าย สมคุยอยู่ครับ สิได้
มา
สิได้เต็มตาอีหลีเหรอวะนี่ครับ ว้าย โอ้
คักเลยแล้ว
ว่ามันคุยฉี่แขวตัวนี้ ของแท้ตัวนี้
ครับ ของแท้ แอลไส้มืดนี่ของแท้ครับ
โอ้ โอเค โอเค ไปต่อครับ
ครับ
เพิ่นพี่น้องนี่โจดนี่จังซี่ครับ นี่มันอ่อนนี่บ่นี่
นี่สันต้นตอครับ ชิวสันต้นตอครับ โอ้ย คือมีแตะหน่อใหญ่ๆ แท้ บ่ได้คุยตัวนี้ เด็กเลี้ยงงัวเก่าอีหลีตัวนี้
ฟังเสียง
โอ้
ฟังเสียง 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 ฟังเสียง
เหมือนระบอกก่อนนี่
ท่านนี่เหมิด
โอ้ เหมิดไป
โอ้ย วันนี้ โอ้ย บ่ได้มอยกัน ฟังเดี๋ยวแต่หาเลย เบิดแล้ว
เอาเบิดแล้ว ได้จัก
หกหน่อ
ได้จักหน่อ โอ้
เจ็ดหน่อนี่หน่อหนึ่ง หน่อนี่ นี่นั่งดินนี่ นี่เจ๋งนี่ หน่อสันแต่ว่าแซ่บ
โอ้ ไปต่อครับ
โอ้ย มันนี่หลงเขา เพราะพวกเก็บโจดด้วยกันพอดี
มอไซค์หลายๆ นั่นบ่
เออ สิไปอ่างอยู่นี่ อ่างไกลบ่
จักกิโลนี่ล่ะ
ไปกิโลนี่ติ ไปทางหน้านี่บ่
แม่น
เอา นึกว่าท่านน่ะมีเขาข้าน ถ้าพูดเป็นอ่างอันนี้ แล้วง่วงกันเถียงกันอยู่นี่
ว่าสิกลับคืนอยู่
สอง
พากันมาหาหยังก็ว่านี่
โจด
หาโจดติ
แม่น
โอ้ย ว่ามันมาฟังลำ หาโจด แต่เพราะว่ามันคือใส่หน้ากากว่า
อ่างน่ะอ่างคลองสอง
โอ้ ก็มา
นี่อ่างเทิงเขา
สิไปอ่างกันบ่
แม่น
ขอบคุณหลายครับ อันนี้พ่ออยู่อ่างเด้อ
จ้า ไป
นอนกับแอวมันก็สิเอาบักขามป้อมไปกินส้มแก้แดดครับ มันครับ กำลังเก็บอยู่นั่น
มีอยู่บักขามป้อม
มีพอได้กินแก้แดดอยู่ แต่ว่าท่านใหญ่ปานใด
มันบ่ทันใหญ่
เออ แม่น
กำลังเป็นหมากครับ
บ่ต้องเอาหลาย บ่ต้องเอาหลาย เอาพอกินพอ ให้คนอื่นเขากินนำ
มันกำลังเป็นหมากนะครับ
โอ้ มันบ่ใหญ่บ่
ครับ
มันกำลังกินบักขามป้อมมันครับ นั่น
กินบักขามป้อม แก้แดด
ครับ ปลาแดกบองกันบ่
ปลาแดกบองเฮ็ดแต่ว่าแต่บาง
ซูมมาใกล้ๆ เด้
หน่วยบ่ทันใหญ่ครับ บ่ทันสมดี แต่ว่าก็พอใส่ได้อยู่
นี่ครับ
โอ้ ปลาแดกบองปะ
กินฮอดใน
โอ้ย กินหัวหน้า
ขามป้อม โอ้ เอา กิน โอ้
จังจัง
ปลาแดกบองคำใหญ่ๆ นี่บ่พุ่น อุ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บ มันสิซูมใกล้ๆ ไปที่นี่ จะเห็นปลาแดกบอง พุ่นปลาแดกบอง จ้ำเพิ่นคุยได้ปะ เพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นซั่นแหล้ว เพิ่นเมื่อย เอาวะ อันนี้ โอ้ แคบหมูก็มีตัวนี้ ปลาแดกบองนะอันนี้ มีโจดบ่ ยังจะค้ำอยู่นะ พอมีแห้งนะ
กินได้อยู่บ่โจดบ่ต้ม
ได้ ปลาแดกงัวกินประจำ เนี่ยมาแลงเขาก็เหลือปลาแดกบองกันหน่อย โอ้ย กินแซ่บพากันเมื่อยเนาะ คนมาเลี้ยงงัวเขาเนาะ ตาบักขามป้อมนี่บอกเคล็ดลับนะครับ ผู้ใดกินนั่น แกงอันนี้ก็ เห็ดเผิ่งขมหรือว่าก้อยเห็ดเผิ่งขมนี่ก่อนสิกินน้ำ ให้กินบักขามป้อมก่อน มันสิบ่ขม มันสิหวานนะ ก็ถ้าบ่กินนี่บอกว่าอย่ากัดลิ้นถิ่มเลย ตอนแซ่บกินไปกินน้ำมันขมแฮง เห็ดเผิ่ง
มันขมอีหลีตัวละ
ถ้ามีบักขามป้อมก็ได้ เอ้ย ถ้ามีบักสมอก็ได้
เอ้า แปลกอยู่ครับ บ่ขมอีหลีครับ
นี่
กัดกินเล่นเลยก็ได้นี่ครับ หน่อนางมันแหม่หน่อโพด โพดอยากกินมาหน่อยๆ ไหมครับ
บ่ได้บ่แม่
ย่านกินบ่เบิด เอาออกใหม่ หลายอยู่
ลงหัวมาบัด
มาถึงอ่างนะครับแต่ว่าน้ำบ่ค่อยมีครับก็มีนิดหน่อยพอได้โดดอยู่แต่ว่าน้ำมันบ่ไหลครับ
เต้าเงิน
นี่ก็กินไปครับ เดี๋ยวสิซองอ่างให้เบิ่งครับ ตอนนี้เขาเอิ้น
เขาสร้างเลย
เขาเอิ้นอ่างหัวสร้างครับบ้าน เขาเอิ้น อยู่เขาพระอังคารครับ
ถ้าน้ำไหลพวกเราสาธุร้อยเต็มครับพี่นี่ครับไม่จอบเลยครับ เอาวันนี้กับภารกิจหาโจทย์นี่แหละครับ ได้ฮอดเห็ดลิ้นจือสมุนไพรเห็ดลิ้นจือแดง ตอนไปม้วนครับขากลับบ้านได้โจทย์แล้วโอ้ยกับตายซะจะคอนมองรถ
มันหนักหมองแบกครับ แต่งตัวรอๆมากเขาให้แบกโจทย์เกือบตายครับ
เอาหลายโพดมักย่องโพดแต่มันเอาพอได้กินแค่เนี้ยเนาะ
ที่หลังถ้าหลายแบบนี้ผมติเททีมเก็บเอาไหม
คือมีจาวาเนาะ
เอามาแบบนี้ว่าเลี้ยงต้นคนแบกเว้ย
ว่าเต้กันว่าเต้ไปเล่นน้ำมาผู้เดียวนี่ผู้นี้เด็กก็ไม่หลายเลยนี่โดนน้ำมาผู้เดียวแหม่โอ้ย คุ้มค่าครับ
ถ้าโดดน้ำอ่างตายพอดีอ่างเพียงหัวเข่านี่ครับ ไม่ได้โดด
โอ้ยผู้นึงก็เก่งแต่เป้าเลยเก็บโจทย์เพิ่นมาเว้ยโซ่กล้องในต้องเนี้ย
โซ่
หายบ่ได้บ่
โซ่อะไรอันตรายแฮะ
ก็บ่ได้หลายดอกครับก็ได้ผู้ละตาผู้ละ หยังไปนี่แหละครับ
เครื่องสอบมาเชียวสอบนึงอันมันมาไหวดอกมาไปซื้อดอก
เก็บได้อยู่ครับแต่ว่าแบกมาบ่ได้เลี้ยงต้นคนแบกมัน
มันอยู่ไกลโพดเนาะ เขาเอารถจอดไว้ไกลโพด
ที่หลังสิ ขี่รถขึ้นไปเลยครับ เขาขี่รถไป พอดมองเก็บครับ พวกนี้มือใหม่ครับ
ถามสาวเลี้ยงงัวบ่พ่อยไปถามพวกเก็บโจทย์อีกพ่อกันจะทำบ่พอน้ำว่างแน่นอนพูดตกใส่ผู้นี่
พูดแล้วเขาอัน เขาพางข้านหมดแล้วครับ
เพื่อจะได้เหมารถกลับมา บ้านไทยเขาส่ง
อย่าพอดเขาพระอังคารครับ
ดีบ่ดีฮอดบ้านไทยหมดแล้วครับข่อยว่า
เอานอนลาบ แฟนคลับเร็ว
ฝาก
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะได้ด้วยครับ แล้วก็ ทางเพจกับทาง YouTube นะครับ ของ2เกอชอ channel ครับ
ยังอีกก่อนรีวิวยังก่อนครับให้ดาว
แล้วก็ฝากรีวิวครับ กดดาวให้ได้เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจพวกผมครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปต่อไปมาเรื่อยๆครับ
ล่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ลาทุกคนครับ